ฉันรู้ว่าฉันรู้ I know that I know ใช่ไหม
ค่ะซึ่งตอนแต่ก่อนเข้าใจว่า ก็ก็ดีไหมอ่ะว่าถ้าเรารู้ว่าเรารู้อะไรเราก็จะใช้สิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์มันเหมือนกับ
อืม
self knowledge
นะ
อ่า
มันก็ดี แต่ว่า ถ้าไม่ทันระวังตัว
อือฮึ
คือมันดีตรงที่ว่าเรามีความมั่นใจว่าเรารู้อะไร แล้วก็ใช้มันเป็นจุดแข็ง
อืมใช่ ค่ะ
ในการไปทำ
อือฮึ
แต่ถ้าไม่ระวังตัว มันก็กลายจะเป็นอีโก้
อ่า
อ่าเก่งผ่านมาเยอะแล้วอ่านมาเยอะแล้วเออมีประสบการณ์มากพอแล้ว
ฉันรู้มาแล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว อืมอืม
แบบนี้มีเยอะมากพวกมือเก๋า
อ๋อ ค่ะโอเคเข้าใจ
แล้วก็จะเอาของเก่าๆมาใช้
ค่ะ
คืออีโก้จัด
อืม
ไม่เปิดใจเรียนรู้ใหม่ๆหารู้ไหมตัวเองกันเล็กนิดเดียวที่ตัวเองรู้นิดเดียวอันนี้คืออันตราย
อืม ค่ะ อืมโอเคค่ะแล้วก็ในส่วนของไม่รู้ว่าไม่รู้
อืม ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ก็เป็น อีโก้อีกประเภทหนึ่งคือเป็นมิจฉาที่ดำมืดเลยไม่รู้ว่าโง่แล้วยังแล้วยังคิดว่าตัวเอง ไม่โง่อีกอย่างเงี้ยนะอืม
อ่า อ่าค่ะ
อันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีก
อืมค่ะแล้วก็ในส่วน
มันก็เป็นพูดง่ายเป็นคนละขั้ว กับฉันรู้ว่าฉันรู้ไอ้นี่ฉันไม่รู้ว่าฉันไม่รู้เป็นคนละขั้วกัน
ค่ะ
ซึ่งมักจะไปด้วยกัน
ค่ะมันก็อยู่ในส่วนของมีอีโก้เต็มไปหมดใช่ไหมก็รู้
ใช่อีโก้เต็มไปหมด
อ่าและในส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นในส่วนที่เออ ดีขึ้นมาหน่อยก็คือรู้ว่าไม่รู้
อ่า
อืม
รู้ไม่รู้ทำให้แสวงหาไง
อืม
แต่จะฝึกตัวเองยังไงให้
ค่ะ
ให้ตัวเองจริงๆแล้วก็คือทำตัวให้ไป ให้เป็นน้ำไม่เคยล้นถ้วยเลยอ่ะ ไอ้ไอ้ประเภทนั้นก็คือชาล้นถ้วยแล้วเติมอะไรก็
คือไอ้พวกรู้รู้ว่ารู้
รู้ว่ารู้กับไม่รู้ว่าไม่รู้เนี่ยคือจบแล้ว
ถ้า จบละคือมันไม่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในตัวไม่ได้อีกแล้วจบละ
ยากแล้ว ไม่สนใจแล้วคิดว่าเออไม่สำคัญไม่มีค่าแล้วหรือถ้าอะไรใหม่ก็จะตีความเอาลากเข้าไปในของเก่าแบบเดิม
ค่ะ ค่ะ
เป็นพวกดาวน์โหลดแล้ว
อือฮึ
downloading
ก็ไม่มีคำถามนี่เลยบอกไม่มีคำถามไม่มีการตั้ง
ไม่มีคำถามไม่มีความไม่มีความพิศวง กับโลกกับเรื่องราวใดๆเลยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าโดยเฉพาะอย่างคนที่รู้ว่ารู้อะไรเนี่ยถ้าหากไม่ระวังมีอีโก้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รู้อยู่แค่นั้นละมันไม่โต
รู้อยู่แค่นั้นไม่ไปไหนต่อ
ไม่ไปไหนต่อค่ะ และในส่วนที่มันเป็นส่วนที่ดีก็คือที่บอกรู้ว่าไม่รู้อะไรมันก็จะเกิดการแสวงหาตั้งคำถาม
ใช่
การใช้คำว่าเป็นความอ่อนอะไรอ่อนน้อมถ่อม
อ่อนน้อมถ่อมตนนะต้อง
ตน
humility
ค่ะ
humble
ค่ะ
อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ จะรู้สึกโอ้ขอบคุณ คนผู้คนต่างๆคือถ้าเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆแม้กระทั่งต้นไม้ใบหญ้าพระอาทิตย์เราก็ขอบคุณได้พ่อแม่ปู่ย่าตายายความรู้ดั้งเดิมนะแม้กระทั่งลูกศิษย์ที่มันถามคำถามโง่ๆหรือมันบางทีเรา สอนทำไมมันมันไม่เข้าใจวะก็อาจจะเป็นครูด้านกลับให้เราเออแล้วเราพูดอะไรเขาไม่เข้าใจหรือเปล่าเราเราทำ พอเปล่ามันก็จะทำให้ตัวเอง อะไรตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆเป็นผู้ง่ายตัวนี้ทำให้เราเนี่ยค้นหาแกปไปเรื่อยๆเฮ้ยทำเรายังไม่รู้อะไรยังไม่เข้าใจเลย
ค่ะ
ชีวิตของอาจารย์ที่พัฒนามาถึงวันนี้แม้กระทั่งที่อุถามมาเออ ที่เรามาคุยกันถึงเรื่อง
วงจรเรียนรู้อืม
วงจรเรียนรู้แล้วก็พูดถึงเรื่องของความอดทนอดกลั้นและรวมทั้งความวิริยะอุตสาหะนี่ก็มาจากการที่ เออแล้วเรายังไม่รู้อะไรว่ายังมีอะไรที่
อือฮึ
รู้โดยประมาณยังไม่ชัดยังไม่เข้าใจหรือมันมีคำไหนอีกนะมันมีอะไรที่เรา กระหายคือทำตัวเหมือนเด็กอะเด็กที่พิศวงไปหมดเห็นโลกโอ้ยมันน่าตื่นเต้นมันน่าสนใจอยากเรียนจังเลยจริงแล้วไอ้สภาวะแบบนี้เป็นสภาวะจริงๆของเด็ก
อือฮึ
เด็กมันจะกระหายกับอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่มีความเป็นเด็กแบบนี้อยู่ในตัว
ค่ะแล้วอีกช่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของไม่รู้ว่ารู้อันนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่ารู้ ก็คือว่าไอ้จริงหลายเรื่องเนี่ยตัวเองทำมาแล้วนะ
อืม
แต่ไม่เคยมานั่งใคร่ครวญมาสกัด ยกระดับให้เป็นความรู้ไงก็เคยทำทำมันแล้วก็ทำไป
อืม
ทำไปด้วยอัตโนมัติมีหลายเรื่องไงอย่างในเวทีอ่ะใครพูดอ่ะเออหลายเรื่องแล้วก็ เอาไปใช้นะ
อืม
เอาไปใช้แต่ไม่ได้รู้ว่า ไม่ได้ตั้งชื่อมัน
ค่ะ
ไม่ได้จับ pattern มันไม่ได้จับ structure มันมันก็ อธิบายคนอื่นต่อยากไง
อืม
แต่ถ้าเรา เรารู้ ว่าเรารู้ แล้วเรายกระดับมันขึ้นมา เขียนมันขึ้นมา เห็น process เห็นกระบวนการว่ามายังไงไปยังไงเห็นโครงสร้างของมันมาเราก็จะมีทักษะในการถ่ายทอดความรู้
อืม
ให้คนอื่นอย่างเป็นระบบ
อืม
เราก็จัดระบบเป็นความรู้ได้
ค่ะ
ต่างๆขึ้นเหล่านี้ซึ่งเรื่องแบบนี้ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณหลวงพ่อพุทธทาสมากเลยในหลายเรื่องเนี่ยท่านสามารถจัดระบบ ความรู้ธรรมะจากพระองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นท่านจัดได้เก่งมากเป็นระบบเห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยนี่คือ
อืม
นี่คืออะไร รู้ว่ารู้ รู้ว่ารู้ แล้วก็จัดระบบเพื่อทำให้การถ่ายทอดว่าถ้าท่านไม่อธิบายแบบนี้
อืม
ก็มีพระเก่งๆเยอะมากในประเทศไทยที่เป็นระดับอรหันต์ มีหลายหลายหลวงพ่อแต่ท่านก็จะเล่าไปเรื่อยๆแล้วก็จับในบางเรื่องที่ท่านพูดมาเท่านั้นเองแต่หลวงพ่อพุทธทาสนี่ท่านจะ
อืม ค่ะ
เป็น systematic เลย
ค่ะ
เชื่อมโยงเรื่องต่างๆได้หมดเลย
อืม
นี่คือพระนี่คือกรุณาธิคุณของหลวงพ่อพุทธทาสมาก
ตรง ค่ะ
ท่านจัดระบบความรู้ ได้ให้เข้าใจง่ายขึ้น อืม
ค่ะ
นี่คือ พูดง่ายเป็นยุคสมัยของปัญญาชนยุคนั้นนะท่านเป็นปัญญาชนเป็นพระปัญญาชน
ค่ะ
จัดระบบได้เก่งหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพุทธโฆษาจารย์ก็เหมือนกันท่านก็จะจัดระบบได้เก่งของความรู้
ค่ะ
นี่คือสภาวะของ อืม พระปัญญาชนมีพระแบบ ฉลาดมีปัญญาสูงแต่ท่านก็จะอธิบายเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไป
ค่ะ
เราก็ต้องไล่ตามอ่านไปเรื่อยแต่ท่านเหล่านี้จะ
ประมวล
เป็นตำราประมวลเป็นตำราได้
ค่ะ
ง่ายขึ้นในการ พูดง่ายเขียนแผนที่
ค่ะ
เขียนแผนที่ของการแสวงหาความสว่างได้ให้เราเดินง่ายขึ้น
ขอตอบประเด็นเรื่อง don't know no คือไม่รู้ว่ารู้เนี่ยหลายคนอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างก็คือสมมติทำงานเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม
ระดับหนึ่งแต่พอถามว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจจะแบบงงนิดหน่อยคล้ายๆว่าเออไม่รู้เหมือนกันนะคะก็คือเหมือนกับ don't don't know ว่า no อ่ะว่าว่าทำเป็นทำได้เนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าคะที่ สิ่งที่เราจะช่วยให้เราเอ่อรู้ขึ้นมาคือสิ่งที่เราทำแล้วมันดีอ่ะ ก็คือการถอดบทเรียนหรือการที่สกัดออกมาอย่างที่อาจารย์เป็นความรู้ซึ่งในยุคสมัยนี้เขาก็ชอบทำในในแค่ทุกกิจกรรมโครงการนี้ก็จะชอบบอกว่าเออต้องมาถอดบทเรียนถอดความรู้
ใช่ ถูกต้อง อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็คือต้องการการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ
ก็ทั้งเรียนรู้ร่วมกันเพราะว่ามันจะมีมุมโน้นมุมนี้ให้เราเล่นอยู่เรื่อยแล้วก็เรียนรู้ตัวเอง
ใช่ เพื่อมาให้สะท้อนบอกว่าเรารู้อะไร
ใช่พูดง่ายต้องจัดระบบ จัดระบบความรู้อะไรเริ่มต้นก่อนหนึ่งสองสามมันก็ทำให้เราเนี่ยแม่นขึ้นในการถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นแล้วก็
ค่ะ
เราก็จะช่วยเป็น mentor เป็นโค้ชได้ดียิ่งขึ้นถ้าเราแม่นในหลักแบบนี้
ค่ะงั้น
อืม
แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยค่ะเวลาที่เราถอดบทเรียนแล้วเนี่ย อันนี้ขอต่อไปประเด็นเรื่องถอดบทเรียนนะคะพอเราถอดบทเรียนแล้วเนี่ยอุ้ยจะสังเกตว่าหลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเรามักไม่ค่อยหยิบยืมบทเรียนจากอดีตมาอันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องเวลาที่เรา
ใช่
ในเวทีรียูเนียนอาจารย์ให้นึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงอดีตเนาะบรรพบุรุษ อันนี้ก็เหมือนกันในแง่ของการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราทำสิ่งใหม่โดยไม่เสริมโดยไม่ต่อยอดจากอดีตหรอกแต่โดยมากเรามักจะคิดขึ้นมาลอยๆหรือคิดขึ้นมาจากอะไรสักอย่างโดยที่เราไม่ได้ไปอ้างอิงบทเรียนจากอดีตสักเท่าไหร่กูก็เลยคิดว่าเออมันก็น่าเสียดายอยากมอง
อืม
อยากฟังมุมจากของอาจารย์ว่าไอ้เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วการเรียนรู้การทำงานเนี่ยที่มันจะต่อยอดจากอดีตเนี่ยมันยังไง I don't know no เนี่ยแล้วเราได้ถอดบทเรียนออกมาแล้วเนี่ยแล้วทำไมเราถึงไม่ใช้มัน
ก็คิดว่าคงจะให้เวลา กับการ เขียนน้อย บันทึกน้อยไปไหม เราจะเห็นคนหลายคนในกลุ่มพวกเราอ่ะ เป็นฉลาดพอแต่ไม่ชอบจด ชอบนั่งฟังเฉยๆแล้วคิดว่าจำได้มันเป็นไม่จริง อาจารย์ยังก็จดไว้เยอะแยะเนี่ยเพื่อมานั่งพลิกๆดูวันหลังเอ๊ะได้คนก่อนเนี่ยคุยอะไรมามันจะต่อยอดความรู้ของตัวเองไปได้เรื่อยๆมันเป็นการต่อยอดความรู้ของตนเองไปเรื่อยๆท่านเจ้าคุณพุทธทาส
อืม
ถ้าใครไปอ่านหนังสือบางเล่มของท่านลายมือของท่านว่าบันทึกนึกได้เองท่านได้โน้ตโน้ตโน้ตแล้วกันนั้น
ค่ะ จบ ค่ะ เป็นนักเป็นนักบันทึก
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็เป็นได้ประโยชน์สำหรับเราด้วยความรู้หลายอย่างมันก็ต้องผ่านการบันทึกถึงจะดีถึงจะส่งต่อไปได้แม่นและตัวเองก็ได้กลับมา
อืม อืม
ยกระดับทบทวนเอ๊ะที่กล่าวไปก่อนอ๋อเรารู้แค่นี้เองด้วยเหตุผลอะไรทำไมเรารู้แค่นี้อ๋อเรายังฉลาดไม่พอเรายังเก่งไม่พอก็จะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เราไม่ได้เก่งระดับพระพุทธเจ้าที่โอ้โหท่าน สัพพัญญูท่านไม่ต้องบันทึกอะไรแล้ว
อืม
นะสภาวะทุกอย่างมาหาเองไปได้เองหมด เป็นไปสภาวะโดยธรรมชาติทั้งสิ้นเลยนะอืม
ฟังตรงนี้แล้วอะค่ะก็มีคำถามว่าไอ้คำว่า no เนี่ยการทุกอันเนี่ยมันจะมีเรื่องของการรู้เนาะ
อืม
รู้ว่ารู้รู้ไม่รู้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดูเหมือนจะต้องเชื่อมโยงกับวงจรเรียนรู้ด้วยเพราะว่าวงจรเรียนรู้เนี่ยจะทำให้เราคือสติสัมปชัญญะจะทำให้เรารู้รู้จักตัวเองรู้ว่าเรารู้แล้วหรือยังหรือเรายังไม่รู้อันนี้เข้าใจรู้เข้าใจแบบนี้นะ
อืม
อาอาจารย์เข้าใจยังไง
ก็ ที่วันนั้นที่มาพูดเรื่อง learn
ค่ะ
from learning to knowing เนี่ยนะ นึกขึ้นได้ว่ามันมีความต่างกันสองระดับ
อืม
ซึ่งบางทีอาจจะต้องกลับไปยึดโยงหรือ ไปเชื่อมกับ ความรู้ใน พุทธศาสนาที่พูดถึงเรื่องความรู้และปัญญานะ
อืม
อันหนึ่งก็จะพูดถึงเรื่องสุตตมยปัญญา ความรู้อันได้มาความรู้ อันได้มาจากการอ่าน
การฟัง
การฟัง การคนอื่นสอนเรานี่เป็นสุตตมยปัญญาก็เหมือนที่เราได้มาจากมหาวิทยาลัยได้มาจากเข้าฝึกอบรมได้อะไรทั้งหลายนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมซึ่งก็ ส่วนมากมันจะเป็นความรู้ที่มาจาก explicit knowledge ถ้าเราพยายามเชื่อม
ค่ะ
นะมันจับได้ต้องได้เห็นชัด
อือฮึ
หรือมิฉะนั้นก็ไปสู่ tacit knowledge ก็ได้นะ
อืม
ก็ไปเป็นลูกศิษย์ เรียนไปทำไปเรียนไปทำไปก็จะเติมมาด้วยก็หมายความมีใครเป็นพี่เลี้ยงช่วยเราอะ
ค่ะ
ด้วยระดับหนึ่งอันนี้สุตตมยปัญญา
ค่ะ
อันที่สองก็จินตมยปัญญาคือมาจากการจินตนาการ คิดใคร่ครวญ ด้วยสภาวะจิต สักระดับหนึ่งก็มั่งนะจึงปิ้งมันต้องเป็นอย่างนี้เองอะนะ เหมือนอย่างที่ใครอะอยู่ ที่ ใครอาร์คิมิดิสที่ ที่พยายามแก้ถามโจทย์เรื่องอะไรกันประตูเองจมลงไปในอ่างน้ำอ่ะ นึกขึ้นได้ตัวเองพอน้ำล้นออกมาจากอ่างโอ้วิ่งออกมาเป็นชีเปลือยออกมาจากที่อาบน้ำจำได้ไหมยูเรกาสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วรู้แล้วนั่นแหละคือปิ้งขึ้นมาหรือไอน์สไตน์
ค่ะ
ความรู้ไอน์สไตน์ที่ว่าด้วย relativity theory เนี่ยนะ
อือฮึ
ทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยไม่เคยมีใครเครื่องมือทดลองเลยแต่อาศัยจินตนาการแล้วก็เขียนออกมาเป็นเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์นั่นก็ไม่เคยมีใครสอน คิดเอาเองจินตนาการเอาเอง
อืม
อาศัยสภาวะจิตอีกสภาวะหนึ่ง
อืม
ซึ่ง น่าทึ่ง
ค่ะ
นะจินตมยปัญญาหรือความรู้อะไรใหม่ๆที่มันสร้างสรรค์ก็มีนะคิดเอาเอง
แต่มันต้องคิดมาจาก
ศิลปิน
ข้อมูลบางอย่างที่เรามีอยู่แล้ว
ก็มีจากที่อื่นแล้วเรามาคิดใหม่
ค่ะ
โดยมากในสายเนี่ยที่ว่าพวกสายศิลปินสายอะไรก็ก็คงจะมาได้พวกนักประพันธ์เพลง
ค่ะ
เบโธเฟนบีโธเฟนพวกสายศิลปินน่าจะมีแบบนี้เยอะ
ค่ะ
พลังสมองข้างซีกขวาคงจะแข็งแรงมาก
อือฮึอือฮึ
จินตนาการเรา
ค่ะ
นะเหมือนอย่าง ถ้าเราดูหรือเพลงของบีโธเฟนซิมโฟนีหมายเลขเก้าตอนที่บีโธเฟนประพันธ์เพลงหูหนวกแล้วนะ
หนวกแล้วค่ะ
หูหนวกสนิทแล้วนะก็เป็นเพลงได้ยังไงยิ่งใหญ่มากอ่ะ นะแล้วตัวเองก็เป็นวาทยากรไป คุม หันหลังให้
อือฮึ
ไม่ได้ยินเสียงคนตบมือแล้วคนตบมือโห่ร้องนั้นกันทั้ง ห้อง
ค่ะ
โรงละครใหญ่อย่างเงี้ย นั่นคือจินตนาการโอ้โหสุดยอดมาก
อือฮึ
รู้ว่ายังไงว่าตัวโน้ตอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุมยังไงโอ้นะ ทีนี้สิ่งที่มันลึกไปกว่านั้นไง ก็คือเรื่องภาวนามยปัญญา เป็นความรู้เป็นปัญญาอันมาจากการสภาวะการภาวนาคือฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับตัวเอง นะฝึกปฏิบัติมีสมาธิมีสติสัมปชัญญะตลอดเวลาภาวนาภาวนาภาวนาเหมือนอย่างพระเจ้า ท่านก็บรรลุนั่นขั้นนั้นเลยนะนี่คือ ความรู้และปัญญา นะ knowing ทีนี้ทำไม learning กับ knowing มันต่างกันไหม learning มันเป็นการเรียนไปในทางสุตตมยปัญญาสิเยอะฟังมาจากคนอื่น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือพระเจ้าบอกว่าอืม อย่าเชื่อสิ่งที่ท่านสอนนะอย่าเชื่อท่านบอกว่าทดลองทำเองก็หมายว่า learning เนี่ย มันไม่พอ knowing เนี่ยมันสำคัญ knowing ก็คือ ปัจจตังรู้ได้โดยตัวเองเข้าใจเองอ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นเช่นนั้นเอง อ้อเมื่อเรื่องอุทานอ้อคือ knowing แล้วไม่ใช่ learning แล้วมันเป็นการเรียนรู้ของสภาวะทั้งหมดเนี่ยทั้งกายทั้งใจทั้งเซลล์สมองทั้งหมดมันอ้อมันเข้าใจโดย
อืม แบบนี้เองอะไร
เป็นแบบนี้เอง
อืม
knowing ซึ่งบางทีหลายเรื่อง มันเป็นเรื่องอธิบายไม่ได้ แต่เรารู้มันได้
อืม
ซึ่งมันจะอยู่ในสภาวะที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า mystic นะฮะหรือคนไทยแปลว่าเป็นราสนัยยะ
ฟังไม่เข้าใจ
ราราสนัย mystic
ค่ะ
หรือบางคนก็เรียก esoteric ถ้าเขาจับไม่ได้ไม่รู้โอ้อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเรื่องแบบนี้นี่ ดูได้จากไหนอะดูได้จากสายพวก อะไรอะพ่อมดหมอผี
ค่ะชามัน
ชามันน่าแหละ ชามันพ่อมดหมอผี
ค่ะ
อินเดียนแดง หรือชนเผ่าหรือแม้กระทั่งของเมืองไทยโนราครูหมงครูหมอที่เราเรียกนั่นแหละเขามีสภาวะอีกอย่างนะเราเข้าไม่ถึง
อืม
สภาวะภายในนะเขา knowing เขา knowing
อืม
อืม
แล้วไอ้ knowing ที่เราเรียนกันที่อาจารย์ชัยวัฒน์เอามา ให้เรา เรียนรู้เนี่ยมัน knowing ระดับไหนคะ knowing ระดับนี้เลยแบบคือสิ่งที่ knowing แบบที่เราจะมาใช้ชีวิตหรือทำงาน ให้สร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมเนี่ยมันจะ knowing
Knowing แบบ พ่อมดแบบ ครูหมอเนี่ยอาจารย์ไปไม่ถึง มีความสามารถไม่พอ เพราะมันต้องฝึกต้องอยู่กับสิ่งนั้นมาตลอดในชีวิตจนกระทั่งมีสภาวะอะไรว่า
อืม ค่ะ
six sense
อือฮึอือฮึ
มีสภาวะขันธ์หกสักอย่างเนี่ยมาได้รับซึ่งตัวเองมีไม่พอ
ค่ะ
แต่ knowing อันนี้คืออ้อมันเช่นนี้เอง มันเป็นสภาวะที่เมื่อศิษย์พร้อมครูก็มา
ก็เราต้องฝึกอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของการเรียนรู้
ใช่ ฝึกให้รู้อ๋อมันเป็นเช่นนี้เอง คือเรื่องบางเรื่องที่คิดว่ารู้รู้ไอ้ยังไม่รู้หรอกมันแค่จำได้
อืม
แค่จำได้เข้าใจ แต่ยังไม่รู้นะมันมันเหนือจำได้และเข้าใจมันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม ซึ่งการที่เราจะบอกว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองหรือเข้าสู่สภาวะที่เราบอก knowing รู้เนี่ยมันต้องผ่านการที่เอาสิ่งที่เราเข้าใจอย่างสุตตะหรือจินตะก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันฝึกปฏิบัติจนกระทั่งแบบ เก็ต ผ่านการที่ได้ลงมือทำและเห็นประจักษ์อย่างนั้นป่ะคะถ้าจะพูดแบบนั้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อย่างอย่างกูยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาเราฟังเรื่อง สุนทรียสนทนาไดอะล็อกเราอาจารย์พูดเสมอว่าต้องมันมีพลัง
อืม
มันจะ resonance คือก้องกังวานกันไปมา
อ่า อืม
เราก็อาจจะฟังแล้วเราก็อ่ะเข้าใจ
ใช่
get เหมือนกับ resonance แบบเราพูดไปแล้วมันก้อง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 ไม่หยุด
ใช่
แต่ว่าเราไม่รู้ ไม่รู้เกิดขึ้นกับประสบการณ์
คือตอนนั้นน่ะ learning มันเป็น conceptual เราเข้าใจอาจารย์พูดอธิบายนึกออกเข้าใจอยู่
อืม
นะเราได้ยินมาบ่อยแล้วเราเข้าใจได้แต่รู้จริงๆคือสภาวะอารมณ์ความรู้สึกจิตมัน
ค่ะ ที่เราสัมผัสกับสิ่งนั้น
หัวใจนี่แหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละรู้จริง
อันนั้นคือ know แล้วว่าอ๋อ
know แล้วอ่า
dialogue มันต้องเกิดสภาวะนี้อ่า
ใช่ใช่มันเป็นไม่เห็นด้วยตา
อะไร ค่ะ
ไม่เห็นด้วยตาแต่ อารมณ์ความรู้สึกมัน รู้สึกได้
เพราะฉะนั้น
มันไม่มีอะไรอธิบายแล้วมัน
ค่ะ
มัน beyond words เอาเนี่ยคำนี้มันมันไม่มีคำพูดแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าการเรียนรู้ของเราเนี่ยกับอาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยไม่ว่าจะเรียนหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่ณตอนนี้เราอาจจะยังเป็น
แล้วอืม
learning อยู่แต่ในสภาวะที่เรากำลัง learning อยู่เนี่ย บางครั้งบางช่วงบางตอนบางเรื่องเราอาจจะเจอกับสภาวะ knowing ก็ได้
อืม
ใช่ไหมคะอย่างที่หลายคนพูดแบบโอ้โหมัน เกิดความรู้สึกสั่นสะเทือน เกิดความรู้สึกเข้าใจสนามพลังขึ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งนี้เราน่าจะต้องฝึกฝนแล้วก็ทำจาก
อืม นั่นแหละ ใช่
learning ไปสู่เอ่อ knowing ให้ได้
ใช่ ก็พูดกันในกระบวนการเนี่ย อาจารย์ก็พยายามจะสร้างกระบวนการสร้าง structure สร้างบรรยากาศ ทุกอย่างให้มันพร้อม แล้วมันก็จะมา
อือฮึ
knowing นี่เป็นเรื่องสัพพะใช้ภาษาคำภาษาอังกฤษเขา emerging มันผุดขึ้นมาเอง
อืม
มันผุดขึ้นมาเองไม่มีใครบอก
อืมบอก
นะอาจารย์ทำได้คือเตรียมเรื่องราวต่างๆให้
ค่ะ
แล้วมันก็ผุดขึ้นมาเหมือนอย่างเนี้ยเหมือนกับกระบวนการรดน้ำพรดน้ำต้นไม้
อืม
วันหนึ่งมันก็โอ้ ดอกไม้โผล่ขึ้นมาเองนึกไม่ถึง
อืม อืม
เนี่ยอย่างที่บ้านเนี่ยมีต้นดอกพุดอยู่ ปลูกตั้งหลายปีไม่ปลูกวันหนึ่งก็โอ้ส่งกลิ่นหอมออกมาเลยว้าว
อืม
ผุดขึ้นมาเอง
อืม
อืม
นี่ก็เชื่อมโยงกับเรื่องกลับไปเรื่องที่เราพูดถึงวงจรเรียนรู้ลึกซึ้งที่พูดถึงเรื่องอะไรนะความเชื่อท่าทีนะคะที่บอกว่ามันต้องผ่านการลงมือทำใช่ไหมคะถึงถึงจะเข้าใจ
อืม
บางอย่าง นึกถึงการเรียน ไทจี
อืม
เนี่ยเรื่องที่จะพูดถึงเรื่องพลังชี่อะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่
เราอาจจะต้องเชื่อก่อนว่ามันมันมีนะมันมีมันมีแต่เราเชื่อเอาเฉยๆไม่ได้
มันมีใช่ ไม่ได้
เราต้องลองทำอย่างครูสอนมาอาจต้องวางอะไรจัดปรับร่างกายแบบนั้นสมดุลอะไรอย่างนี้แล้วจนถึงสภาวะหนึ่งเราจะรู้สึกสัมผัสได้ซึ่งมันก็บอกไม่ได้
ต้องทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยแล้วพอเราเราถึงตรงนั้นเราถึงจะแบบอ๋อเราเชื่อกับมันจริงๆมันเป็นอย่างนี้เองแล้วมันอธิบายไม่ไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่นั่นมันคือ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง อธิบายไม่ได้
knowing
knowing คือมันภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อ่า
beyond words
อ่า
เหนือคำพูดแล้ว
อ่า
หลายเรื่องพูดพูดไปก็เท่านั้น
ค่ะซึ่งอันเนี้ยอย่างอาจารย์ฝึกไอคิโดอ่ะบางคนฝึกมวยจีนหรือแม้กระทั่งคนที่ฝึกโยคะเวลาที่พูดถึงปราณพวกคีพวกชี่เนี่ย
อืม
พอฝึกไปเนี่ยมันจะ
มันมาเอง
สัมผัสถึงสภาวะนั้นคืออันนั้นคือ knowing
ต้องถึงขั้นขั้นหนึ่ง
อ่า
ต้องสั่งสม สั่งสมลงไปเรื่อยจนปึ้งถึงจุดหนึ่งมาเองอ้อมันอย่างนี้เอง
ค่ะ
ก็อย่างที่เคยเล่าใช่ไหมจำได้ไหม ที่ครูตอนฝึกเนี่ยท่ายกเนี่ยท่ายกเพื่อให้เสริมพลังที่หน้าท้องอ่ะ
ค่ะ ยกดาบ
ยกดาบนี่แหละ
ค่ะ
แล้วครูสอนก็บอกเข้าใจไหมพวกเราก็เข้าใจก็ท่านี้ ก็บอกไม่หรอก อีกสิบปีที่จะเข้าใจ ซึ่งก็จริง
อืมอืม
ทำไปวันหนึ่งก็อ๋อ อันนี้เอง
มันอย่างนี้เองอืม
เรื่องบางเรื่อง knowing มันจะ beyond word ทีนี้ความยากมันอยู่ตรงนี้ไงพอ ในการฝึกอบรมอาจารย์ก็พยายามจะพาพวกเราเดินมาเรื่อยๆแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งปั๊บ เกิดละแต่ละคนต้องมันสภาวะภายในของแต่ละคนก็ต้อง ก็เหมือนกับเราภาวนาไปเรื่อยภาวนาไปเรื่อยวันหนึ่งก็อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นเอง มันตัวเดียวกันมันเรื่องการภาวนาแล้วเพียงแต่ว่า ของเรามันไม่ได้ภาวนาแบบพระแบบในวัดอะไรทั้งหลายใช่ไหมของเราคือว่าอืมในกระบวนการของอาจารย์ชัยวัฒน์ตั้งแต่เช็คอินอย่างที่เราบอกว่า นั่งสมาธินั่งอยู่กับสติอารมณ์เราลมหายใจกี่นาทีห้านาทีอ่านบทกวีซาบซึ้งไปบทกวีไปแล้วก็สนทนาไปเสียทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยแล้วบรรยากาศของการสนทนามันค่อยๆก่อบางสิ่งบางอย่างของพลังบางอย่างขึ้นมาแล้วบางคนพูดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ขึ้นมาสักคนหนึ่งเลยคนหนึ่งโอ้มันต่อยอดได้แล้วอ๋อมันอย่างนี้เอง เนี่ยนะ การ knowing นี่มันไม่ใช่เรื่องปัญญาอย่างเดียว knowing นี่บางทีมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะ
ยังไงคะ
ตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำหรือจะทำอะไรหรือจะทำแค่ไหน มันเป็นการ
กาลเทศะ อย่างนั้นถูกไหมคะที่แบบว่าความรู้กาลเทศะ
ไม่ใช่เอางี้พูดง่ายถ้ายกตัวอย่างในเรื่องของง่ายงามเนี่ย
อ่า
การที่ง่ายงามบอกว่าฉัน เป็นนักรบฉันไม่ใช่นักวิจัยละฉันจะเป็นนักรบ วิศวะเกษตรกรรม เขา knowing ไหม
อืม อันนี้เป็น self knowing มากใช่
knowing ว่าชีวิตนี้เขาต้องการอะไรแน่
การอะไร อืม อืม
เพราะว่า knowing มันไม่ใช่แค่แค่เป็นความรู้อย่างเดียว
ค่ะ
knowing นำมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิต เกิดมาทำไมอยู่ไปเพื่ออะไรและใช้ชีวิตยังไงต่อมันเป็นเรื่องของการ พูดง่าย follow เดินตาม right view คือเดินตามสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ฝึกทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยแล้วก็ยินดีที่จะเดินตาม เส้นทาง ไม่รู้แหละสูตรใดสูตรหนึ่งของพระพุทธเจ้าก็ได้ จะเป็นสูตร มรรคมีองค์แปดก็ได้หรือจะสูตรว่าด้วยโพชฌงค์เจ็ดก็ได้อันนี้คือสภาวะบางสิ่งบางอย่างตั้งใจแล้วจะทำอย่างนี้ knowing คือว่ารู้แล้ว ว่าชีวิตต้องการอะไรอยากทำอะไร รู้แล้วว่าความรู้นี้มีได้ยังไงความรู้นี้เกิดมาได้นึกออกไหมคำว่า knowing นี่มัน knowing ได้ตั้งหลายเรื่อง knowing ที่เป็นความรู้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เป็นทักษะรู้ว่าจะรักษาคนยังไงรู้ว่าจะพูดยังไงรู้แล้วว่าจะตัดสินใจทำอะไรรู้แล้วว่าจะทำอะไรมันก็ knowing ได้
ค่ะ เอ่ออันนี้เรื่องเรื่องของที่เมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องง่ายงานนี่เข้าใจนะคะเป็นเป็น knowing ที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เรามีเป้าหมายหรือมีการตัดสินใจบางอย่างกับชีวิตหรือเรื่องราวต่างๆที่สำคัญแต่เมื่อกี้มันผุดขึ้นมาเป็น knowing อีกอย่างหนึ่งอยากจะเช็คว่าเข้าใจ สอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์พยายาม อธิบายขนาดไหนก็คือว่า knowing อันเนี้ยมันส่วนหนึ่งมันคล้ายๆ intuition ไหม
เป็น
แวบขึ้นมาแบบ
แบบนั่นแหละ
มันใช่เลย
นั่นแหละ
อืม
intuition แวบเข้ามาเองมันมาเองไง
อืม
ก็อย่างที่เมื่อศิษย์พร้อมครูก็มาก็มาเองแวบเข้ามาหาเมื่อเมื่อจิตว่างเมื่อใจมันว่างเมื่อมันว่าง
ค่ะ อืม
มันก็มาเอง
อืม
นะเพราะความว่างมันเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ค่ะ อืม
สิ่งที่น่าสนใจคำว่า knowing อย่างนี้อย่างเช่นเนี่ย เนี่ยแค่นี้เรื่องขันติเนี่ยเราฟังมาเยอะแล้วก็ไม่อิน
อืม
แต่พอมาวันสองวันวันเนี้ย ภายใต้สภาวะของ โควิด สิบเก้า อ๋อ ว้าวขันติ ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นแฮะ
อือฮึ
มันเป็นอ่ารู้แล้วว่าทำไมขันติจึงเป็นเรื่องใหญ่ จึงเป็นสภาวะ ที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม อืม
ไปในสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งใช้ประโยชน์ได้อย่างดียิ่ง
อืม
ซึ่งอาจจะขันติอาจจะไม่มีประโยชน์ในสถานการณ์ธรรมดาเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นึกออกไหม
แต่มันก็ต้องฝึกป่ะถ้าจะใช่ไหมเพราะว่าไม่งั้นจะ
ก็ต้องฝึก เพราะเราไม่รู้ว่าวันใดจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เมื่อโลกมันเปรี้ยงมันล้มคลืนไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยอืม
ค่ะ